มีเรื่องอะไรที่พี่แบบไม่รู้ป่ะฮะเยอะเลยพี่โอ๊ะแต่ให้เราไปคุยกันหลังไม้ได้หนึงนะมาพร้อมฟังโจทย์นะครับโอเคกรอบและอร่อยครับพอเต้อ้าพี่คุณพลนะจัดไฟยอมสิต้องเหงิราปิดเราปิดตาต่อให้เฮ้ยเต่อีกเดี๋ยวปิดตาแล้วปิดใจด้วยไหมฮะ อะไรอะมาได้ฮะคอนเน่ฮะโอ้โหเยวเยอมยอมยให้ในเกมนี้หรืออะไรฮะยอมเกมนี้เกมนียอมไปข้างหลังดีกว่าโอเไปข้างหลังกันดีกว่า วยเธอมาจากไหนเออมีเรื่องอะไรที่พี่แังไม่รู้ป่ะครับเยอะเลยพี่ตังให้เราไปคุยกันหลังไม่ได้หนึ่งนะมาพร้อมฟังโจชยนนะครับโอเคกรอบและอร่อยครับปอเต้อ้าพี่คุณพอลนะจัดไปคุณก็เก่งนะจับปิดตาต่อให้ ตาและปิดใจ also, ด้วยไหมฮะเดี๋ยวดูก่อนก็ได้พ um> 네 huh> ี่อะไรมาได้ฮะคอนเน่ฮะโอ้โหเปลี่ยวเปลี่ยวยอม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 ให้ยอมยอมให้ในเกมนี้หรืออะไรฮะ ยอมเอาเอาเอายอมไปข้างหลังดีกว่าไปข้างหลังกัน off ดีกว่า